สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับ ระบบกุญแจนะครับ Honda Civic เอฟ บี นะครับ ลูกค้านะครับมีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือกุญแจไขไม่ได้นะครับ สังเกตจากตัวก้านกุญแจนะครับ ใช้งานมานานนะครับ ค่อนข้างสึกเยอะนะครับ เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เสียบยากนะครับ เสียบไปแล้วก็ไขไม่ได้เลยนะครับ ไม่ขยับแข็งเลยนะครับ เราจะทำการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ ผมได้ถอดตัวสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนตัวอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ แก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก้านกุญแจอันเก่านะครับ ก็ต้องถอดทิ้งนะครับ ผมได้ทำการตัดก้านกุญแจก้านใหม่ มาใส่แทนของเดิมเรียบร้อยนะครับ แก้การสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on อ่า ไขลื่นไขง่ายนะครับ เนี่ยไขง่ายเลยนะครับ สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ เสียบกุญแจยากนะครับ เสียบไปแล้วบิดไม่ได้ไม่ขยับเลยไขยาก หรือบางคันก็จะไขติดติดขัดขัดหรือดึงกุญแจไม่ออกนะครับ ก็มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ